รำชุดอะไรคะ
ชุยฉายพาม
สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ไม่ตอบค่ะ กลับบ้านค่ะ มันเช้ามากค่ะหนูจะกลับบ้าน
วันนี้พี่พลอยช่วยสัมภาษณ์ความรู้สึกนางรำให้ครูไผ่ เพราะวันนี้ครูไผ่ยุ่งมาก ดูนางรำทุกคนจะพร้อม ยกเว้นนางรำคนสุดท้ายนี่แหละ
สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
เกตค่ะ ดิวค่ะ
รำชุดอะไรคะ
ชุยฉายพาม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
รู้สึกยังไงตอนนี้
อยากถ่ายรูป
อยากถ่ายรูปแค่นี้แหละ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่ปานค่ะใช่ค่ะ
รำเพลงอะไรคะ
กองยาวไปกองยาว
<laughs> ทำไมถึงเราจำชื่อเพลงไม่ได้คะ รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหม เย่สู้ๆหน่อย เย่ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พิมพ์
พูดแสดงกี่โชว์วันนี้
สอง
สองมีอะไรบ้าง
พี่คิมกับลำ
รำเพลงอะไร
แล้วก็เสียง
ระบำเสียงเพียนรู้สึกไงบ้างคะตอนนี้ ตื่นเต้นเนาะ
สู้
เย้ สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ไม่ตอบค่ะ
เอ้ย
ไม่รำค่ะ
น้องคนนี้รำเพลงอะไรคะ
ไม่รำค่ะ กลับบ้านค่ะ มันเช้ามากค่ะหนูจะกลับบ้าน